เสียงปืนต่อเนื่องนะผม เสียงปืนยิงต่อเนื่องนะผม เขตชายแดนนะผม นะฮะ ควันพวยพุ่งขึ้นมาฮะ นะฮะ ลูกระเบิดลูกเมื่อกี้ล่าสุดนะผม ที่ขึ้นมานะ อ่ะ ดูควันพวยพุ่งขึ้นจาก ยอดเขานะฮะ โอ้โห นะครับผม โอ้โหครับผม ได้ยินเสียงไหมครับผม ควันขึ้นขโมงนะฮะ แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับผม เป็นระยะระยะนะครับผม โอเค ครับผม เห็นไหมฮะ ได้ยินเสียงระเบิดไหมครับ นี่คือเหตุการณ์จริงนะผม เหตุการณ์สดๆเลยนะผม ของวันที่ยี่สิบแปดนะผม ยี่สิบแปด เมษายนนะผม แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณเตือนให้หมู่บ้านอพยพหรือว่าอะไรนะผม มันเป็นเหตุการณ์ปกตินะผม นานๆจะ โอ้โหครับผม แน่นอนฮะ เสียงนี้สนั่นหวั่นไหว จริงๆครับผม สุดยอดครับ แน่นๆครับ ดังแน่นๆนะ ลูกระเบิดลูกเมื่อกี้เนี่ยฮะ ตกใกล้มากครับ ตกใกล้มาก ดูฮะ ควันขึ้นมาเลยฮะ ในจุดเดียวนะ จุดเดิมเลยนะครับผม อ่า อย่างผม ผมไม่เคยเจอ ผมก็ยังจะรู้สึกว่า มันแน่นอนจริงๆฮะ แต่คนที่เคยเห็นแล้วก็อยู่กันปัจจุบันเขาก็ชินนะผม ชินนะผม มือจะสั่นหน่อยนะ เพราะว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะผม ควันจะขึ้นนะ พวยพุ่งขึ้นจากยอดเขานะผม เขาจะยิงอยู่จุดสองสามจุดนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าที่เป็นควันนะ มันก็จะมาทั่วนะครับผม บริเวณเขานะผมก็จะเต็มไปด้วยควันนะ แต่ไม่มาไม่ข้ามมาแน่นอนนะผม ไม่ข้ามมา เพราะถ้าข้ามมาเขาจะมีสัญญาณเตือนของหมู่บ้านนะ เพื่อให้อพยพหรือว่าอะไรเนี่ยครับ อันนี้เป็นการเหมือนกับยิงสกัดเพื่อกัด อ่า กั้นเฉยๆนะผม เขตชายแดนนะผม คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะผม โอเคครับ เห็นไหม โอ้เสียงปืนสนั่นหวั่นไหวครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้ มาเจอเหตุการณ์สุดระทึกนะผม อยู่ขายที่เขตชายแดนไทยพม่านะผมอยู่ที่เอ่อบ้องตี้บนนะผมตอนนี้ก็มีการสู้รบของไทย ทางสู้รบกันนะผมการยิงกันนะผมเห็นควันนะผมอยู่ยอดเขานะผม ขึ้นยอดเขาเลย การยิงเป็นระยะระยะเลยนะผมไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะได้ขายของหรือเปล่าอยู่ในช่วง เขตชายแดนนะครับผม เหตุการณ์สุดระทึก เดี๋ยวฟังดีๆนะผมเดี๋ยวจะมีเสียงปืนยิงเป็นระยะระยะเลยนะครับผม
มันไม่ใช่ทางเหนืออย่างเดียวแล้วมันไปทางนี้ด้วยไง มันถึงหนีกันมาหมดอ่ะ
ครับผมรถก็เริ่มวิ่งทยอยออกมา ครับผมนี่ฮะเสียงยิงครับผม
นี่ครับทหารพม่ายิงกัน ไม่รู้ยิงกับใคร
ไม่รู้ยิงกับใครฮะคิดไม่ไม่กล้าไปดู
แต่มันหล่นมาที่เขตไทยแล้วตอนนี้
<laughs> ควันขโมง
ห่างจากเราสามสิบกิโลครับ
<laughs> อืมไม่เกินครับผมไม่เกิน
ยอดเขาควันขโมงเลยตอนนี้
สังเกตยอดเขานะผมควันขโมงขึ้นนะ ลูกระเบิดลงเป็นระยะระยะนะผม
ทั้งปืนเล็กปืนใหญ่ดังสนั่นตอนนี้
ของแท้ครับของแท้ ครับผมตอนนี้รถก็เริ่มทยอยขับออกมาจาก ด้านในนะผมออกมาเป็นระยะระยะนะ สุดระทึกนะผมของแท้เลย
น่าจะมีพวกกลุ่มกะเหรี่ยงอยู่ข้างหลังเรา ก็ใช่ไง น่าจะตกลงมานี่ ข้ามมา
กี้นี่มาถ่ายไม่ทันนะตอนช่วงแรกๆนี่โอ้โห ยิงแบบ
น่าจะข้าม
รัวกันเลยนะผม ตอนนี้ก็ยังยิงไม่หยุดนะผมแต่ว่าเป็นรู้สึกว่าจะยิงไกลกว่าเดิมตอนแรกรู้สึกจะยิงใกล้มากตับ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 เลยฮะ อันนี้รีวิวจากเอ่อบ้องตี้บนนะผม นี่ผมก็เลยมาขายของกันที่เขตชายแดนนะผม ฮะสังเกตรถเข้าไปแล้วก็จะต้องวนออกกลับเลยนะเพราะว่ามันรู้สึกมันจะเสี่ยงนะ คิดว่าน่าจะเป็นการผลักดันของทหารนะผมเพื่อ เอ่อไม่ให้มาใกล้ประชิดชายแดนไทยนะผม ควันขึ้นชายเขาเลย เห็นไหมครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นลูกศรแล้วก็ชี้ให้ดูนะผม ตอนนี้รู้สึกเสียงปืนใหญ่จะเบาๆลงฮะ ได้ยินแต่เสียงปืนเล็กฮะตับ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 เป็นระยะนะผม นี่ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าคืนนี้เขาจะให้ขายของอยู่หรือเปล่านะผม เพราะว่า รู้สึกว่าจะมีคนมาแจ้งข่าวแล้วฮะ น่าจะไม่ให้ขาย
พม่ามันโมโหประเทศไทยแล้ว
พม่าโมโหประเทศไทยเลย
ลูกใหญ่นะเสียง
ยิงไม่หยุดเลยอะ
มันอยู่ฝั่งนู้นด่านทหาร ทหารพม่า
กะเหรี่ยงมั่ง
เออกะเหรี่ยงมันไม่มีอะไรกะเหรี่ยงมันมีเงินทองจะซื้อ
พม่า
อืม
เอาวุธที่ไหน
แล้วมันยิงกับหายไทยอ่ะ
พม่ามันอยู่จุดเออทหารพม่ามันอยู่จุดนั้นอ่ะ ตรงนั้นมันมันอยู่ในสุดมีแต่พม่าทั้งนั้นอ่ะ แล้วมันขึ้นไปงั้นอ่ะ ขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันมีด่านตรงนั้นอ่ะ
ด่านไทยนะ
ด่านพม่าดิ
ด่านพม่าแล้วก็มีมีมีทหารไทยไหม
พม่ามัน เมื่อตอนเช้ามันก็มาซ่อมรถ พม่าพม่ามาอยู่ตรงนี้เยอะ ทหารพม่าคนเยอะมา มันขึ้นไป
อ๋อไม่มีทางขึ้นไปนี่ได้ไหม
เชื่อมไง
แล้ว
ด่านพม่าอยู่ตรงนั้นแหละ
เขตชายแดน
น่าจะเลยไปหน่อยนะ
เขตชายแดนพม่าเลยข้างบน
แต่ว่ามันกลับไปยิงมา
อ๋อ มาติดเขตชายแดนทางโน้น
ไหนหนูขอดูในกล้องหน่อย
ถนนนี้ตรงนั้นอ่ะ
อืม
หนูขอดูในกล้องหน่อยไม่เห็นมีเลย
อืม
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ ยิงกันไม่หยุดเลย
มันใช่นั่นหรอมั้ง ระเบิดที่ยิงลูกนะ
อ๋อครับผม ได้ยินเสียงเป็นระยะระยะนะผม โอเคฮะเดี๋ยวไม่แน่ใจว่า จะต้องได้กลับกันหรือเปล่านะผม เพราะตอนนี้ผม ครับผม ตอนนี้ก็ด่วนๆสดๆเลยนะผม จากรีวิว รีวิวกันด่วนๆนะผม จากตอนนี้ก็เวลาที่อยู่ประมาณเกือบจะห้าโมงเย็นนะผม ตอนนี้ ยังยิงไม่หยุดเลยนะผม ควันขึ้นเป็นระยะระยะนะผม ปืนใหญ่ก็ยิงเป็นระยะระยะนะผม อีกสักพักน่าจะ
แต่ว่ามันยิงก่อน
ทหารไทยน่าจะขึ้นมาสมทบเยอะนะผม
ถือมันยิงข้ามมา
เพราะมันยิงข้ามภูเขามานะผม เขาว่ายิงข้ามภูเขามาทั้งตรงด่านห้า นะก็มีชาวบ้านวิ่งมาทางนี้อยู่คนหนึ่งนะ
ตอนนี้พม่ายิงกับอะไรก็ไม่รู้ครับ แต่เราตื่นเต้นครับ
มันเป็นทหารพม่ามันยิงไง
ห่างจากเรานี่สามสิบกิโลครับ
ไม่เจอนะ เขายิงข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ
ยิงอยู่บนเขาครับตกที่เขา ตกชายแดนไทยครับ ได้ยินไหมครับ
ได้ยินเสียงนะ
ทั้งปืนคนเล็กปืนคนใหญ่ทั้งปืนคอ
ยิงหนักลายนะ
ยิงเสียงยังไม่หยุดเลยอ่ะ ยิงเป็นระยะระยะนะครับ
มาไม่ได้ไง ด่านมันไม่เปิด
ตอนนี้รัวขยับในยิงเป็นระยะ
ไม่มี มีอย่างเงี้ยนะเออดังขนาดเนี้ย เห็นควานเลยเมื่อกี้
โอ้ได้ยินไหมครับชัดแจ๋วครับผม ชัดแจ๋วนะ เป็นระยะระยะนะผม <laughs> ไม่มีตอนนี้รถไม่มีการขยับเข้าขยับออกแล้วมีแต่ออกอย่างเดียวนะครับตอนนี้
วางนักแขนขา
เพราะว่าข้างในนี้ที่ขับเข้าไปประกาศนะผม จะมีชาวบ้านนะผมที่ออกมาแบบตื่นตื่นกลัวนะผมออกอยู่ตามข้างทางนะผมทางข้างถนนเต็มเลย
วางระเบิดเยอะ
คือตอนนี้ก็น่าจะเป็นค่อนข้างที่อันตรายนะผมน่าจะอีกสักพักน่าจะเป็นทหารไทยน่าจะ ขึ้นมาสมทบเยอะนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์สดๆก็คือการ ยิงกัน ยังไม่หยุดเลยนะฮะการยังยิงกันนะฮะ เสียงรถออกไม่หยุดนะครับผม
ที่สับเปลือกไงมันเป็นพม่าแต่ว่ามันได้สัญชาติไทยไปแล้ว
ครับ ควันขึ้นยังไม่หยุดเลยครับ ควันขโมงทั่วภูเขาเลยฮะเห็นไหมครับสังเกตภูเขา ควันขโมงนะ อันนี้รายงานสดจากทางบ้องตี้นะผมบ้องตี้บนนะผม ตอนนี้ผมอยู่บ้องตี้บนคืนสุดท้ายนะผมในงานเซ็นเตอร์คาราวานนะผม โหน่ากลัวครับผมบรรยากาศสดๆนะ เนี่ยชาวบ้านก็วิ่งมาอยู่ที่ศาลาเดียวกันหมดเลยฮะ แต่รู้สึกว่าเสียงปืนจะค่อนข้างจะห่างๆนะฮะ ยิงห่างเป็นระยะระยะนะฮะมาแล้วครับยิงแล้ว ได้ยินเสียงไหมครับ สนั่นหวั่นไหวนะผม แต่เสียงปืนเล็กรุ่นเริ่มจะเบาเบาบางลงแล้ว คือยิงเสียงปืนใหญ่กันเป็นระยะระยะนะครับ ครับผมถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรคืบหน้านะผมผมก็จะ ถ่ายแล้วก็รีวิวดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศสดๆนะผมจาก ชายแดนไทยพม่านะผม จากช่องสไตล์ตั้มนะผม ขอบคุณมากนะผมที่เข้ามารับชมนะผม ตอนนี้ก็ เดี๋ยวจะรายงานอีกทีนะผมว่าสงบหรือยังนะผม โอเคนะผมสวัสดีนะครับ ครับผมเสียงปืนต่อเนื่องนะผมเสียงปืนยิงต่อเนื่องนะผมเขตชายแดนนะผม เขตชายแดนนะผมของเส้นทางเส้นบ้องตี้บนนะผม แต่รู้สึกชาวบ้านเขาจะ เฉยๆเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันมีบ่อยนะผมมีเรื่อยๆครับบอกกันนะ สอบถามชาวบ้านละแวกใกล้ๆนะผมที่เขามาซื้อของนะผม แต่ถ้ามีเหตุการณ์แบบว่าที่ล้ำเข้ามาเขตชายแดนไทยจริงๆนะผมก็ เขาจะมีสัญญาณเตือนนะผมเพื่อให้อพยพนะผม แต่คือเหตุการณ์นี้มันก็อาจจะเป็นแบบว่าการยิงสกัดหรือว่าการ ป้องกันเขตชายแดนเฉยๆนะผม ก็จะเป็นการเหตุการณ์ปกตินะผมของหมู่บ้านนะผม ดูสังเกตควันบนภูเขานะผม สังเกตควันบนภูเขา ก็จะขึ้นเป็นระยะระยะเสียงปืนก็จะเป็นระยะระยะฮะถ้ายิ่งช่วง ที่เมื่อกี้นะครับผมโอ้โห ยิงกันเหมือนโกรธเคืองกันมานานนะผม ซัดกันเต็มที่นะปับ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 แล้วก็ ยิงแบบตุมตามตุมตามเลยนะผม อันนี้ก็เงียบๆลงไปนะผม อีกหน่อยฮะเดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นระยะขึ้นมานะผม อันนี้คือเป็นช่วงหัวคลิปนะผมก็เลยเอามาตัดช่วงท้ายขึ้นมานะผม ถ้าช่วงกลางคลิปผมก็จะเป็นที่แบบช่วงเขายิงกันจริงๆนะผมที่ผมมาถ่ายกันใหม่ๆชาวบ้านกำลังตื่นตระหนกกันนะ แต่จริงๆแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นบ่อยนะผมแต่ว่าถ้ามัน ข้ามเขตชายแดนมาจริงๆฮะมันก็จะ อ่าจะมีสัญญาณเตือนนะผม นะจะมีควันขึ้นบนภูเขานะเป็นจุดเป็นจุดนะทั่วนะตอนนี้เป็นควันเป็นฝุ่นละอองหมอกไปทั่วนะทั่วภูเขานะครับ สังเกตนะควันทั้งนั้นเลยฮะ นี่ฮะ คือที่นี่เขาอยู่กันแบบความเคยชินนะผม แบบความเคยชินก็คือแบบ ไม่ค่อยตื่นตระหนกเท่าไหร่ฮะก็เฉยๆช่วงแรกๆเฉยๆว่ามันจะข้ามไม่ข้ามแค่นั้นเองฮะ แต่ถ้าสักพักหนึ่งเขาก็จะอ๋อไม่มีสัญญาณอะไรก็คืออยู่กันแบบ ปกตินะผม คืออย่างผมเคยจะอยู่ในเขตในเมืองนะฮะก็เลยเหมือนกับว่า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติก็เลยสนใจนะผมก็เลยมาถ่ายทำไว้นะผม เหตุการณ์สุดระทึกที่เคยมาเจอนะผม อย่างผมผมก็ไม่เคยเจอฮะ เคยแต่แถวบ้านก็มีแต่แค่ อ่านานๆจะมีทหารสมัยก่อนทหารสิงคโปร์นะจะมาซ้อมรบนะผมแถวบ้านนะผม นี่มีตูมตามตูมตามกลางคืนนะ อันนี้คือมันเป็นเหตุการณ์จริงนะผมเหตุการณ์จริงใช้ลูกกระสุนจริงนะผม สูญเสียจริงฮะอันนี้ ควันขึ้นเป็นจุดเป็นจุดตั้งหลายจุดฮะเห็นไหมฮะ ควันขึ้นฮะบนภูเขาเลยนะผม มันขึ้นนะครับผม จุดเป็นจุดเลย นี่ฮะ นะฮะควันพวยพุ่งขึ้นมาฮะนะฮะ ลูกระเบิดลูกเมื่อกี้ล่าสุดนะผมที่ขึ้นมานะ ผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะผมก็เลยจะค่อนข้างจะมือสั่นนิดๆนะ ต้องขออภัยนะผม ตอนนี้ช่วงท้ายคลิปนี้รู้สึกว่า เสียงปืนจะสงบลงนะผม แต่เดี๋ยวผมจะ จะเป็นช่วงกลางคลิปนะผมอันนั้นก็คือช่วงยิงกันจริงๆนะแต่ว่าไม่ได้แบบสนั่นเหมือนช่วงแรกผมมาถ่ายไม่ทันนะผม และช่วงนี้ก็ เหตุการณ์เริ่มจะสงบลงแล้ว ดูควันพวยพุ่งขึ้นจาก ยอดเขานะ โอ้โห นะครับผม
ใครอยู่ข้างบนเนาะ
โอ้โหครับผม ได้ยินเสียงไหมครับผมควันขึ้นขโมงนะฮะแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับผมเป็นระยะระยะนะครับผม โอเค ครับผมเห็นไหมฮะได้ยินเสียงระเบิดไหมครับ นี่คือเหตุการณ์จริงนะผมเหตุการณ์สดๆเลยนะผม ของวันที่ยี่สิบแปดนะผมยี่สิบแปดเมษายนนะผม แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณเตือนให้หมู่บ้านอพยพหรือว่าอะไรนะผมมันเป็นเหตุการณ์ปกตินะผมนานๆจะโอ้โหครับผม แน่นอนฮะเสียงนี้สนั่นหวั่นไหว จริงๆครับผม สุดยอดครับ แน่นๆครับดังแน่นๆนะลูกระเบิดลูกเมื่อกี้เนี่ยฮะตกใกล้มากครับตกใกล้มากดูฮะควันขึ้นมาเลยฮะในจุดเดียวนะจุดเดิมเลยนะครับผม อ่าอย่างผมผมไม่เคยเจอผมก็ยังจะรู้สึกว่า มันแน่นอนจริงๆฮะแต่คนที่เคยเห็นแล้วก็อยู่กันปัจจุบันเขาก็ชินนะผม ชินนะผม มือจะสั่นหน่อยนะเพราะว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะผม ควันจะขึ้นนะพวยพุ่งขึ้นจากยอดเขานะผม เขาจะยิงอยู่จุดสองสามจุดนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าที่เป็นควันนะมันก็จะมาทั่วนะผม บริเวณเขานะผมก็จะเต็มไปด้วยควันนะ แต่ไม่มาไม่ข้ามมาแน่นอนนะผมไม่ข้ามมา เพราะถ้าข้ามมาเขาจะมีสัญญาณเตือนของหมู่บ้านนะเพื่อให้อพยพหรือว่าอะไรเนี่ยครับ อันนี้เป็นการเหมือนกับยิงสกัดเพื่อกัด กั้นเฉยๆนะผมเขตชายแดนนะผม
เพราะเขาก็ไปลงกัน
คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะผม โอเคครับ เห็นไหม